มันคือความต้องการของมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิดในการมองหาแต่ความสวยความงามให้ชีวิตทั้งผู้หญิงและผู้ชายต่างก็กลัวความชราด้วยกันทั้งนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนรุ่นใหม่จึงให้ความสำคัญกับการต่อต้านความชราไม่มีใครหยุดยั้งกระบวนการไปสู่วัยชราได้แต่มันสามารถยืดเวลาออกไปได้ BioSpray Plus เป็นสินค้าที่โดดเด่นที่สุดที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางด้วยประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อ ด้วยชื่อเสียงทำให้ iLinkage International ได้รับการยอมรับอย่างสูงในทุกวันนี้ ทุกๆเช้าเมื่อผมตื่นนอนนะครับสิ่งแรกที่ผมทำก็คือ BioSpray Plus ประกอบด้วยกรดอะมิโนหลายๆชนิดโดยการใช้ไบโอเทคโนโลยีมันช่วยกระตุ้นต่อมใต้สมองให้ผลิตฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ที่เรียกกันว่า HGH ในร่างกายของเราตามธรรมชาติครับ จากนั้นนะครับตับก็จะเปลี่ยน HGH ไปเป็น IGF-1 BioSpray Plus ยังช่วยทำให้การฟื้นฟูเซลล์และช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราแข็งแรงด้วยครับ มันประกอบด้วยส่วนผสมที่เพิ่มเข้าไปที่เรียกว่าน้ำนมที่หลั่งออกมาครั้งแรกมีคุณค่าทางโภชนาการสูงทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงและมีพลัง BioSpray Plus จะทำให้คุณยังคงรักษาและคงความอ่อนเยาว์เอาไว้ได้ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลานะครับ กัวลาลัมเปอร์ในทุกวันนี้ก็แตกต่างอย่างมากจากเมื่อ10 ปีที่แล้ว แต่สำหรับผม10 ปีที่แล้วพลังชีวิตและร่างกายของผมอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมมาก และตอนนี้แหละครับมันไม่ได้แตกต่างกันเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าผมจะยุ่งแค่ไหนผมก็ยังไม่ลืมที่จะใช้ไบโอสเปรย์ก่อนที่ผมจะเข้านอนทุกวัน คุณแค่พ่นที่ใต้ลิ้นเพียง5 ครั้งแล้วก็ทิ้งไว้2 นาทีถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องคุณก็จะดูอ่อนเยาว์ลงจริงๆไม่ได้อิงนิยายครับ คืนความอ่อนเยาว์และพลังชีวิตให้กลับคืนมาหันหลังให้กับความชรา iLinkage มีคำตอบครับ